สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กจะมาอัปเดตที่ดินคลอง 10 กม.6 สะพานม่วงตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ อัปเดตแปลงว่าง 3 แปลงนะคะ แปลงที่ 1โฉนดเลขที่ 21777 นะคะเนื้อที่ 132 ตารางวา ตารางวาละ 4,500 บาทนะคะ แล้วก็ว่างแปลงที่ 5 นะคะ เนื้อที่ 136 ตารางวา 2 โฉนดรวมกันนะคะ มีโฉนดเลขที่ 54864 และ 21780 นะคะ ตารางวาละ 4,500 บาทนะคะ และแปลงที่ 6 นะคะโฉนดเลขที่ 54865 นะคะ เนื้อที่ 132 ตารางวา ตารางวาละ 4,500 บาทเท่ากันทุกแปลงเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหลังจากเคลียร์ริ่งพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ แอดไลน์ทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ